บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับในช่วงนี้จะนำเสนอประเด็นของการรับประทานยาขับเลือดประจำเดือน ซึ่งเกิดขึ้นในกรณีที่สุภาพสตรีนั้นเคยมีประจำเดือนมาตลอด และต่อมาก็เกิดปรากฏการณ์หนึ่งกับตัวเธอก็คือประจำเดือนหยุดโดยไม่ทราบสาเหตุโดยที่เธอก็ไม่ได้ตั้งครรภ์แต่อย่างใด ในกรณีนี้นั้น ถ้าหากว่าเธอต้องการที่จะรับประทานยาขับเลือดประจำเดือนเพื่อให้ร่างกายกลับเข้าสู่ภาวะปกติ อยากทราบว่า ในมิติทางศาสนามีกฎเกณฑ์กำหนดไว้อย่างไร ในประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ถูกระบุอยู่ในคำฟัตวาของคณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนาของประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งมีชื่อเป็นภาษาอาหรับว่าอัลลุจนะอัดดาอิมะฮ์ลิลมุฮูสอัลอิลมียะห์วัลอิฟตา เป็นคำฟัตวาหมายเลขที่หกสองห้าเก้า เล่มที่ห้าหน้าที่สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดดังนี้ อัสซุอาล อินกอตอะตอัลอาดะตุชชะฮรียะตุอันซาวญะตีลิอักษรมินคัมซะติชูฮูร วะลัมตัซฮรนตีญะตุลฮัมลิบิตตะฮาลีลวัลกัชฟิตติบบี วะวะศฟลฮาอัตฏบีบุฮุบูบันลิจัลบิลอาดะติชชะฮรียะ فهل لها أن تأخذ هذه الحبوب คำถาม เลือดประจำเดือนของภรรยาของกระผมนั้นได้หยุดมาเป็นเวลามากกว่าห้าเดือน และผลตรวจทางการแพทย์ก็ระบุว่าเธอไม่ได้ตั้งครรภ์แต่ประการใด และแพทย์ก็ได้ทำการวินิจฉัยเธอ โดยการจัดยาเม็ดที่มีสรรพคุณในการทำให้เลือดประจำเดือนนั้นกลับมา ดังนั้น อนุญาตให้เธอนำเอายาเม็ดดังกล่าวมารับประทานได้หรือไม่ อัลญาวาบอัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิฮิวะอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะบะอ์ ยะจูซุละฮาอัคซุลฮุบูบิอิซากัรรอัตฏบีบุอันนะฮาลาตุฮดิซุฎรรันอักษรมินัลมัศลฮะห์ เอามุซาวิยะตุลละฮา คำตอบของคณะกรรมการ อนุญาตให้เธอนั้นรับเอายาดังกล่าวได้ เมื่อแพทย์ได้รับรองว่ายาดังกล่าวจะไม่ทำให้เกิดอันตรายมากกว่าประโยชน์ของมัน หรือทำให้เกิดอันตรายที่เท่าเทียมกับประโยชน์ของมัน วะบิลลาฮิตตอฟีกอัลลอฮ์ผู้ทรงประทานความสำเร็จอัตตอฟีก วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัลลุจนะอัดดาอิมะลิลมุฮูสอัลอิลมียะห์วัลอิฟตาคณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนา ประธานอัชเชคอับดุลอาซีซอิบนุอับดุลลาห์อิบนุบาซ รองประธานอัชเชคอับดุลรซากอาฟีฟี กรรมการอัชเชคอับดุลลอฮ์อิบนุกูดัยยาน กรรมการอัชเชคอับดุลลอฮ์อิบนุกออูด รอฮิมะฮุมุลลอฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์